ตอนนี้นะคะทางบริษัทเอาโดรนบินขึ้นนะคะ ดูวิวนะคะ ดูวิว เดี๋ยวเราจะขอ memory รอบๆมานู่นค่ะคนดูคนทำอยู่ตรงนู้นนะคะ คนทำหน่อย
Where is it?
นู่นค่ะนู่น say hello ตรงนู้น
Where is it gone?
นู่นนะคะ คนนั่นค่ะคนทำโดรนนะคะถ่ายโดรนให้เรา
Drone operator.
อยู่มุมนั้น
Up there.
ก็ตอนนี้นะคะเราให้ช่างเขาเจาะ ติดปลาให้เรานะปลาที่เจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างมาให้เรานะปลาเงินปลาทองนะ
26 ไว้เอาน็อตมาใส่เรือใช้ 26 มันตรงกันไปตรงกันบ่ฟังนี่
ตัวลูกมันตรงอยู่นะ
ตรงสี่
ตรง
อันนี้เจ็ด
ที่เบิ่งใจเราจะสิตรงว่า
เออยิงแขนครับ
เดี๋ยวเอา
คิดว่า เอาความสูงนำเลยครับดูว่าตรง สองน็อตมันมาตรงกัน
เดี๋ยวต้องเอารูปแทกลงก่อน
ไม่ได้ accessory you ต้อง take down first ให้ them work Chris can you take picture down first in the table อ่ะ
ลอง
เออ them เออเออเออให้ them เออให้เขา มันจะได้ work อือฮึ
ระวัง
แจกที่นี่บ่
เออเนี่ยละสวยงาม
เอาประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณวงกบเลยมันจะพอดีเลย
คือนี้
เนาะ โน
หลายคน
อุ้ย up up สูงมากไม่สวยค่ะ ประมาณวงกบเนี่ยจะสวย
ลงอีกครับ
เออ about
เห็นมันอยู่
วงกบเออเหลี่ยม
เอาเหลี่ยมในใช่ไหม
เหลี่ยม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 สูงเออฮะ
สูง
เหลี่ยมสูงค่ะจะสวย ใช่ไหม
Yes.
เนี่ย
วัดตัวนั้น
อ่าฮะ
เอาฮะ
วัดยำตัวนั้นลงมา
เออ เนี่ยแหละจะสวยจะพอดีเลยค่ะ ระดับสายตา
200
200 2 เมตร 84 2 เมตร 84
วัดเทิงลงมามา
4 เซนครึ่ง
เหลือ2 เมตร 70
ไปรูปที่อยู่นี่2 เมตร 4
โอเค
แล้วก็ตัวนี้
ปลายลูกวัดลงมาที่เมตรครึ่ง
4 เมตรครึ่ง 4 เซนครึ่ง
จะเอาทางยิ้มที่นั่นขึ้นมา
เซน 4 เซนครึ่งประมาณนี้ จอนี่ก่อน
ตรง
เอาเลย
นี่เนาะ
เออขึ้นเหยียบเก้าอี้ขึ้นไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร
2 เมตร 4 เซนใช่ไหมเมื่อกี้นะ
เนี่ย
2 เมตร 4 เซน 2 เมตร 4 เซน
นี่นะ
โอเคเอาละ
น่าจะดี
อีก อีกอีกอีก อีก อีก
เอา เอาดูว่า ว่ามีดูแต่ หมุนปึ๊บ
2 เมตร 4 ทะลุ ว่าทะลุแล้วเนาะ2 เมตร 4
เฮ้ย ว่ะ
2 เมตร 4
ฮะ
เกือบ
เซนเท่าไรก็สี่
ทีเพิ่งเอา สมาธิเพิ่ง
Put it straight now.
อะไรนะ
Make it straight.
เย้เดมโน เขาบอกว่าเขาจะต้องเจาะตรงๆ มันไม่ทะลุหรอก
ครับ
มันตั้งโอ้โห
หนา
เออมันหนา นี่กระเบื้องอีกต่างหากเนี่ย ไม่มี แฟนพี่ก็เห็นตึกตึกตึกเขาคิดว่าทะลุไง
เนี่ยพี่ ยิงเรานิ้วมือเราเลย
เนี่ยเบิ่งตรง
ตรงไหมตรงไหมเอาตรงๆนะเธอไม่ใช่ภาพเบี่ยวเรียงเงงแล้วมาเจาะอีกรอบมันไม่สวยอะมัน
เนี่ย
ต้องมาเออฮะเอาให้
ผมว่า
ตรงไหมให้ฝรั่ง
Yeah.
คนตายอย่างพี่ไปด้วยยังไม่ตกยังไม่ตกเนี่ย
แทบเบิ้ง ได้บ่พี่
เอา เอา
ยิงละ
เออ
อ่าฮะได้จุดละ
เอา
โอเค
หายใจไหม
อืม
นี่ค่ะแขวนเลย ขึ้นแล้วนะคะ ก็ช่างติดกล้องของเรานะคะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นนี้เขาบ่ บ่เขาเบิ่งที่ไหนเขาไปเบิ่งที่ไหนบ่ เขาบ่
เอาไหม
ก็ได้
แน่นไหมคริส ตรงไหม
ดึงลงดึงลง
ดูเบี้ยวๆไหม
มันเบี้ยว
เออ มันดูไม่ค่อย
ดึงลง
เออ ดูให้มัน
นั่งมันบ่ดึงลง
เออ ลุงคิดนะคะ ยืนชื่นชมนะคะ สวยมาก
Good.
เก่งมากนะ คะ
Thank you.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทีนี้ค่ะ
เขามียา
ให้ FC ดูนะคะ พอติดแล้ว นี่ค่ะ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะปลาเงินปลาทองนะคะ ตรงไหมช่าง เมื่อกี้ยังบอกเอ๊ะทำไมมันดูเบี้ยวเบี้ยว
ตรงเลยพี่
เออจัดใหม่นะคะ มันจัดได้นะคะให้มันเข้าล็อกมันอะ
โอ้ ดึงลงมาดึงลง
เออ ดึงลงให้มันเข้าล็อก กดลงไปทะลุผนังทะลุไปกดแรงเกิน โอเคไหม
It's good.
โอเคนะคะ แฟนบอกโอเคแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวให้คนละ20 บาท